กินข้าวเยอะๆลูก ไม่ได้แม่ เหลือแค่อันเดียวเนี่ย แม่ยังจะแย่งลูกฉันกินอีกเหรอ ลูกฉันยังกินไม่อิ่มเลย
แม่ขอโทษ แม่นึกว่าหลานอิ่มแล้ว
อิ่มอะไรล่ะแม่ เห็นไหมเนี่ยว่าหลานนั่งกินข้าวอยู่
แม่คะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แบ่งให้คุณยายชิ้นหนึ่งก็ได้
ไม่เป็นไรหรอกลูก แคนดี้ แคนดี้ต้องไปโรงเรียนต้องใช้สมอง แคนดี้กินเยอะๆนะลูก ส่วนแม่ แม่บอกว่าแม่ชอบกินข้าวจานน้ำไม่ใช่เหรอ ฉันไม่ได้ทำเผื่อแม่นะ อย่ามาโทษฉันล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแอน แม่กินแค่นี้ได้
อืม ถ้าอย่างนั้นก็ เดี๋ยวฉันไปส่งลูกที่โรงเรียน แล้วฉันก็จะเลยไปทำงานเลย ข้าวเที่ยงอ่ะ แม่ก็หากินเอาเองก็แล้วกันนะ แล้วแม่อยู่บ้านอ่ะ ก็ช่วยล้างจานถูบ้านทำงานเล็กๆน้อยๆหน่อยนะแม่
จ้ะ
แคนดี้ อิ่มยังลูก
อิ่มแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปกัน ไปลูกไป แคนดี้ เดี๋ยวแคนดี้เนี่ยขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ลงมากินข้าวเย็นนะลูกนะ
ค่ะแม่
แม่ แม่
แอน กลับมาแล้วเหรอลูก แอนมีอะไรให้แม่กินไหมแม่หิว ตั้งแต่เที่ยงแม่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
นี่แม่ แม่อยู่บ้านแม่ก็เอาแต่นอนทั้งวัน ตื่นมาเนี่ยก็ถามหาของกินเลยเหรอ
คือว่าแม่
นี่ ฉันบอกว่าไง ฉันออกไปทำงาน ฉันให้แม่อยู่บ้านทำงานบ้าน แต่แม่กลับมานอนอู้อย่างเงี้ยนะ
เออแม่ขอโทษเดี๋ยวแม่ถูให้เสร็จก็ได้
รีบเลยนะแม่ รีบถู เดี๋ยวถ้าเกิดพื้นไม่แห้งเนี่ย ลูกฉันลงมาเนี่ยจะลื่นเอา ส่วนกับข้าวเนี่ย รอให้ลูกฉันกินเสร็จก่อน แม่ค่อยกิน เข้าใจไหม วันๆก็เอาแต่นอน
แม่คะ ทำไมยายไม่มากินข้าวด้วยล่ะคะ
ยายเขาคงไม่หิวหรอกลูก
ทำไมล่ะ
ก็ยายอ่ะเขาอยู่บ้านเฉยๆทั้งวัน ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ใช้พลังงานเยอะเหมือนแม่กับลูกไง แม่ทำงานทั้งวัน แคนดี้ก็เรียนหนังสือทั้งวัน กินเยอะๆนะลูก
ค่ะ
แคนดี้ ทำไมเอาแต่หัวล่ะลูก
แม่จะได้กินตัวปลาไงคะ แม่ทำงานหนักมาทั้งวัน แม่กินเยอะๆนะคะ
กินเยอะๆนะลูกจะได้มีแรง
แม่ แม่กินแต่หัวจะอิ่มเหรอ เราแบ่งกันกินก็ได้นะแม่นะ
ไม่เอา แม่ชอบกินแบบนี้
แม่ชอบกินแบบนี้ หรือว่าแม่กลัวฉันกินไม่อิ่มกันแน่ แม่คิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ว่าแม่อะพยายามช่วยฉันประหยัดอยู่
ก็ช่วงนี้แอนยังหางานทำไม่ได้ อะไรที่แม่ช่วยลูกประหยัดค่าใช้จ่ายได้ แม่ก็ทำทั้งนั้นแหละ
แม่จ๋า ฉันสัญญานะ ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยมีงานทำ มีเงินเยอะๆเนี่ย ฉันจะซื้อของดีๆให้แม่กินนะจ๊ะ กินข้าวกันแม่
จ้ะ
แม่คะ แม่คะ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
แม่ แคนดี้ เราชวนคุณยายมากินข้าวด้วยกันนะ
คุณยาย แม่ คุณยายหลับไปแล้ว
แม่ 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 ตื่นไปกินข้าวเร็ว
คุณยาย คุณยายคะ แม่ ทำไมคุณยายไม่ตื่น
แม่ แม่ แม่เป็นอะไรอ่ะ แม่ แคนดี้ ไปหยิบกุญแจรถมาให้แม่เร็ว แม่จะพาคุณยายไปหาหมอ
ได้ค่ะ
เร็วๆนะลูก แม่ แม่ แม่เป็นอะไรอ่ะ แม่ตื่นสิ แม่ แม่ แคนดี้ เร็วๆลูก แม่ แม่ แม่อย่าเป็นอะไรนะแม่
คนไข้มีอาการอ่อนเพลียมากจากการทำงานหนักนะคะ แล้วก็เหมือนว่าจะเป็นโรคกระเพาะด้วยค่ะ
ทำไมยายหนูถึงเป็นโรคกระเพาะล่ะคะ
โรคกระเพาะเกิดจากการอดอาหารเป็นเวลานานนะคะ ต่อไปเนี้ยหนูต้องให้คุณยายของหนูทานอาหารให้ตรงเวลา ถ้างั้นหมอขอตัวก่อนนะคะ
แอน กลับมาแล้วเหรอลูก แอนมีอะไรให้แม่กินไหม แม่หิว ตั้งแต่เที่ยงแม่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
นี่แม่ แม่อยู่บ้านแม่ก็เอาแต่นอนทั้งวัน ตื่นมาเนี่ยก็ถามหาของกินเลยเหรอ แม่ ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษที่ฉันผิดสัญญาที่ให้ไว้กับแม่อะ ฉันขอโทษ
แอน แคนดี้ แม่มาอยู่ที่นี่ได้ไง
ตอนที่คุณยายสลบไป หนูกับแม่พาคุณยายมาส่งที่โรงพยาบาลค่ะ
ตายแล้ว
แม่ แม่จะทำอะไร
แม่จะกลับบ้าน แอน แม่ขอโทษนะ ที่แม่ทำให้แอนเดือดร้อน ไม่งั้นแม่จะรีบกลับบ้านเดี๋ยวนี้แหละ แอนจะได้ไม่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล
แม่ แม่นอน แม่ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น แล้วแม่ก็ไม่ต้องขอโทษฉันด้วย ฉันต่างหาก ที่ดูแลแม่ไม่ดี จนแม่ต้องป่วยเข้าโรงพยาบาลแบบนี้อะ
ไม่เป็นไรแอน แม่รู้ว่าแอนยุ่ง ไหนแอนจะต้องทำงานหนัก ไหนแอนจะต้องดูลูก แม่เข้าใจ
แม่ ฉันขอโทษนะแม่ ยิ่งแม่พูดแบบเนี้ย ฉันยิ่งรู้สึกผิด ฉันผิดเอง ที่ไม่ดูแลแม่ให้ดี ฉันมัวแต่ห่วงลูกตัวเอง จนลืมห่วงแม่ ฉันรักลูก จนลืมแม่ แม่ ฉันขอโทษนะ ที่ฉันน่ะ ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่แม่มากพอ จนลืมว่าฉันเคยสัญญากับแม่ ว่าฉันน่ะจะดูแลแม่ให้ดีอะแม่ มาแล้วจ้ะ ไก่ทอดแสนอร่อย
โห น่ากินมากเลยค่ะ
แม่ทอดเอง สุดฝีมือเลยนะ นี่จ้ะ ไก่ชิ้นแรกฉันให้แม่ก่อน กินเยอะๆนะจ๊ะ
ชิ้นที่สองหนูก็ให้ยายก่อนกินเยอะๆเหมือนกันค่ะ
แม่ ลองกินดูนะจ๊ะ อันนี้ก็อร่อยจ้ะ
อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ
พอแล้วลูก กับข้าวเต็มจานหมดแล้ว
แม่ต้องกินให้หมดนะคะ
สำหรับแม่น่ะสองชิ้นแรกเนี่ย ให้ลูกกับหลานก่อนเสมอ ถ้าลูกกับหลานอิ่มแม่ก็อิ่มไปด้วยจ้ะ
แม่อะ หนูเอาไก่ให้แม่แล้วอ่ะแม่ยังเอามาให้หนูอีกทำไมเนี่ย
เดี๋ยวแม่หยิบใหม่ก็ได้ นี่ไง
งั้นเรามากินพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม
น้ำว้า คุณช่วยลงมาเก็บแตงโมที่ขวางอยู่หน้ารถให้หน่อยดิ ผมผมกลัวว่ารถจะเป็นรอยอ่ะ
โอ้ยอะไรกันนะคุณ คุณจะกังวลอะไรนักหนา
นี่คุณอย่าลืมไปดิว่ารถคันนี้เราเช่าเขามานะ นี่ถ้าขืนเป็นรอยเราก็ต้องเสียค่าซ่อมอีก
ค่ะค่ะ งั้นคุณรออยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวฉันลงไปดูให้
ครับ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย นี่คุณ คุณมันนี่เลยนะ ทำไมคุณถึงมาปาแตงโมใส่รถคนอื่นเขาเนี่ย
คือฉันฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ทันมองว่ามีรถจอดอยู่อะ
คุณดูเลย น้ำว้า ทำไมถึงเป็นคุณได้เนี่ย น้ำว้า ไหนคุณบอกผมว่าไปทำโอทีไง แล้วทำไมได้มาควงแขนผู้ชายอยู่ตรงนี้
ในเมื่อคุณมาเห็นแล้วเนี่ย ฉันก็คงไม่ต้องปิดบังอะไรคุณต่อไปแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นฉันจะแนะนำให้รู้จักนะ นี่เบ เขาคือคนที่สามารถให้ฉันได้ทุกอย่างในสิ่งที่ฉันอยากได้ ผิดกับคุณน่ะ ที่ไม่เคยให้อะไรฉันเลย คุณมันก็แค่ไรเดอร์กระจอกกระจอก ที่ไม่คู่ควรกับฉัน ดูไว้ซะด้วย
น้ำว้า ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ โอเค ได้ ในเมื่อคุณเลือกที่จะตัดสินใจที่ทิ้งคนจนๆแบบผมไปเนี่ย คุณจำไว้เลยนะ ว่าวันนี้คุณทำอะไรกับผมไว้ แล้วคุณอย่ามาเสียใจทีหลัง
สนใจอะค่ะ อ้าวอาร์ตฉันก็นึกว่าใคร นี่ฉันปาแตงโมใส่รถซาเล้งของนายแล้วเนี่ย ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าตลอดสามปีที่ฉันเลิกกับนายมาเนี่ย นายจนอยู่ยังไง ตอนนี้ก็ ยังจนอยู่เหมือนเดิมเลยอะ
นี่น้ำว้า คุณเองก็เหมือนกันนะ ตอนนั้นคุณเป็นยังไงอ่ะ ตอนนี้คุณก็เป็นแบบนั้นไม่เปลี่ยนเลย
อย่ามาทำเป็นปากดีหน่อยเลย นี่ ฉันจะบอกอะไรนายให้นะอาร์ต ตอนเนี้ยชีวิตฉันเนี่ยมีความสุขกับตอนที่อยู่กับนายเยอะ นายดูสิ ตอนเนี้ยฉันมีรถเก๋งขับ ไม่ต้องทนนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ตากแดดตัวดำเหมือนตอนที่อยู่กับนายอะ แต่ดูสภาพนายตอนนี้สิ ยัง ขับซาเล้งหาของเก่าขายอยู่เลยอะ ถามจริง แล้วเมื่อไหร่ชาตินี้จะรวยสักทีอะ
นี่คุณ ถึงรถมันจะเก่าอ่ะ แต่มันก็ใช้ทำมาหากินได้เหมือนกัน
อย่ามาทำเป็นพูดดีหน่อยเลย คนอย่างนายเนี่ยนะ ชาติเนี้ยจะได้นั่งรถหรูๆแบบเขาหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
นี่น้ำวะ ผมว่าคุณเลิกอวดร่ำอวดรวยกับผมสักทีเถอะนะ รถเก๋งคุณน่ะ มันต่างอะไรกับรถซาเล้งฮะ ยังไงมันก็พาเราไปถึงจุดหมายเหมือนกันน่ะ
ต่างสิเพราะรถคันนี้แฟนฉันเป็นคนซื้อให้ไงล่ะ เจ้านายคะ คุณลงมาทำความรู้จักแฟนเก่าฉันหน่อยสิคะ
คนนี้เหรอครับน้ำว้า แฟนเก่าจนๆที่คุณเคยเล่าให้ผมฟังอะ แล้วนี่อะไรอะ รถของนายเหรอ <laughs> โคตรเก่าเลยว่ะ
อ๋อ นี่สินะแฟนคุณอะ เออน้ำว้า แต่ผมจำได้ว่าตอนที่คุณเลิกกับผมไปเนี่ย แฟนคุณไม่ใช่คนนี้นี่ โอ้ คุณเนี่ย เปลี่ยนแฟนไปเหมือนกันนะเนี่ย
อาร์ต นายพูดบ้าอะไรอ่ะ ฉันคบกับเจ้านายมาเป็นปี นายอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ
น้ำว้าเอาจริงๆนะ ตอนที่คุณกับผมเนี่ย คบกันน่ะ คุณก็ไม่ใช่เป็นคนเห็นแก่ตัวขนาดนี้นะ แต่ผมเห็นคุณตอนนี้แล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่า ผมคิดไม่ผิดเลยที่ผมเลิกกับคุณในวันนั้นอ่ะ
น้ำว้าครับ ทำไมเราไม่ชวนแฟนเก่าจนๆของคุณไปนั่งรถเราเล่นบ้างอะ เผื่อจะได้ได้บุญนะ
ฉันว่าอย่าดีกว่าค่ะ คุณดูสิคะ เนื้อตัวเขาอ่ะ มีแต่กลิ่นเหม็นน่ะ ขืนรถเราติดกลิ่นเหม็นเน่าด้วยอ่ะ จะทำยังไงอะคะ
นี่น้ำว้า คุณจะพูดจาดูถูกผมมากเกินไปแล้วนะ คุณจะพูดจะจาอะไรก็ควรให้เกียรติผมบ้าง อย่างน้อยคุณกับผมเนี่ยเราสองคนก็เคยคบกันนะ
อาร์ต ฉันว่าคุณน่ะหยุดพูดไร้สาระได้ละถือว่าตอนนั้นน่ะฉันผิดพลาดเองอ่ะที่หลวมตัวไปคบกับคุณน่ะ
นี่คุณ
ท่านประธานคะ อันนี้เสื้อแฟ้มเอกสารกระเป๋าแล้วก็กุญแจรถค่ะ
ขอบใจมากคุณปาน
อะไรกันอะ อาร์ตนี่ท่านประธานเหรออย่าบอกนะว่าคุณเป็น
ทำไมเหรอครับ คุณคิดไม่ถึงเหรอสิ
คุณอาร์ตครับผมว่า เราน่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะเมื่อกี้ฉันก็แค่หยอกล้อคุณเล่นเท่านั้นเองอะ คุณคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ
หยอกล้อกันเหรอครับ พวกคุณเนี่ย เปลี่ยนสีลมมันกับกิ้งก่าเลยนะครับ เมื่อกี้ยังพูดจาดูถูกผมอยู่เลยอะ แต่พอรู้ว่าผมเป็นประธานบริษัทร่ำรวยเนี่ย ก็พูดจากับผมดีขึ้นมาทันทีเลย
โถอาร์ตคะคุณอย่าโกรธพวกเราเลยนะคะฉันแค่ล้อคุณเล่นเท่านั้นเองอะ
ล้อเล่นงั้นเหรอครับ นี่คุณคิดว่าการพูดจาดูถูกคนอื่นเนี่ย มันเป็นเรื่องตลกมากเลยไง ฮะ แล้วผมจะบอกไว้เลยนะ ต่อจากนี้ไปพวกคุณสองคนเนี่ยไม่ต้องมายุ่งกับผมอีก คุณเนี่ย มันแค่ผู้หญิงเห็นแก่เงิน เห็นแก่ได้ เห็นแก่ตัว ต่อให้คุณสวยเหมือนกับนางฟ้านะ แต่ถ้าคุณไม่มีประโยชน์ไม่มีค่าอะไรเนี่ย คุณยังทำตัวไร้ค่าแบบนี้เป็นวันเนี่ย ความสวยของคุณเนี่ยมันก็เปล่าประโยชน์ คุณจำไว้ซะบ้าง
อาร์ต